สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องพลอยนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยนะคะ มีเตรียมส่งมอบรถนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็น Everest นะคะ รุ่น Titanium Plus นะคะขับเคลื่อน2ล้อค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ ถึง 10 สปีดเลย เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะจะเป็น 2.0 นะคะ เป็น bi-turbo ค่ะ ตัวนี้กำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ 210 นะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ ก็จะเท่ากับตัวท็อปขับ 4 เลยนะคะ แรงม้ากับแรงบิดสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายค่ะอยู่ที่ 1,704,000 นะคะ แล้วก็สีนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ สีส้มค่ะ
จะเพิ่มอีก 12,000 นั่นเองค่ะ
ทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังสีโครเมียมนะคะ ต้องบอกว่าตัว Titanium Plus นะคะ ของเราจะเน้นเป็นโครเมียม เพื่อให้ความหรูดูดีนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีกล้อง 360 องศารอบคันมาด้วยนะคะ นี่เลย มาพร้อมกับไฟสวยๆแบบนี้อันนี้เป็นไฟจากโรงงานนะคะ ไม่ได้แต่งเลยเนี่ยค่ะ จะมี daylight ตรงนี้ให้ด้วย มีกล้องไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังมีเซ็นเซอร์มาให้เพิ่มเติมอีกนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกพร้อมกรอบโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะเซ็นเซอร์ และทางด้านล่างนะคะ ก็จะมีห่วงลากจูงนะคะ ให้ถึง 2 อันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราไปดูกันที่ด้านข้างนะคะ สำหรับทางด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ ก็จะเป็นขนาด 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้คือมาจากโรงงานให้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะอันนี้สำหรับตัวแม็กยางค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีแบบ two-tone นะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ ที่ตัดกับสีกาไฟนั่นเอง ก็จะเป็นซี่สวยๆแบบนี้ อันนี้เป็นลายใหม่เลยนะคะ ก็ยางจะเป็นกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255/65 นะคะ เป็นขอบ 20 เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีตาฟอร์ดตรงนี้ด้วยค่ะ นี่เลยแก้มข้างก็จะบอกว่าเป็น bi-turbo นะคะ สำหรับหูกระจกนะคะ อย่างที่บอกว่ารอบคันนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ หูกระจกก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ มีกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถค่ะ อันนี้ก็จะมีคำว่าไทเทเนียมมาให้นะคะ ที่ด้านล่าง จะเป็นอะคริลิกจากโรงงานเลยค่ะ อันนี้ที่มีติดเพิ่มเติมมานะคะ ก็จะมีในส่วนของ
คิ้วกันสาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อน้องพลอยลืมตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับตัวกระจกนะคะ ก็จะมีตัว blind spot ให้นะคะ ที่กระจกค่ะ เมื่อมีรถเข้ามาทางด้านข้างเรานะคะ ตัวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขึ้นเป็นไฟสีส้มมาให้นะคะ ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นค่ะ เวลาเราจะเปลี่ยนเลน นี่เลย พามาดูทางด้านท้ายนะคะ ทางด้านท้ายของเรานะคะ มาพร้อมกับไฟแบบใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ การเปิดนะคะ สามารถเปิดที่กุญแจรีโมทได้นะคะ แล้วก็สอดเท้าเปิดปิดได้หรือว่าจากกดปุ่มนะคะ แล้วก็ทางคอนโซลก็มีให้กดเหมือนกันค่ะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเราได้มีการติดพรม 5D เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี red wine นะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับการพับเบาะแถว 3 นะคะ ก็พับง่ายๆค่ะ แค่กดปุ่มเท่านั้นเอง ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะคะ จะแยกเป็นซ้ายกับขวานะคะ ตัวนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แถว 2 นะคะสำหรับแถว 2 นะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 ที่นั่งกับ 1 ที่นั่งนะคะ ในการปรับอย่างนี้ค่ะ อันนี้สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะคะ จะมีสลักอยู่ทางใต้เบาะสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับเรียบได้นะคะ จะมีให้จับอยู่ทางในนี้แค่ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวเบาะก็พับเรียบอย่างนี้มาเลยนะคะ ตัวนี้สามารถเอนเบาะได้นะคะ สามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันเบาะนะคะ หรือว่าดึงสลักตรงนี้ขึ้นและดันลงไปได้ค่ะ นี่ดันอย่างนี้ได้เลยนะคะ ตรงกลางนะคะก็จะมีนี่ค่ะ นี่ที่วางแขนนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่ให้แก้วน้ำนะคะ กระเด้งด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบที่รัดด้วย ตัวนี้จะมีมูนรูฟนะคะ ที่หลังคาดูค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวกระจกนะคะ สามารถเปิดได้ถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ปกติจะมีม่านปิดให้ค่ะ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับทางด้านแถว 2 ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับลมแอร์นะคะ ตรงนี้สามารถหมุนได้เลย ปรับลมแอร์นะคะ มีที่เสียบ Type A Type C แล้วก็จะเป็นปลั๊ก3ตานะคะ ตัวนี้เป็นแบบ 230 โวลต์นะคะ หรือว่าเป็น 400 วัตต์นั่นเองค่ะ เสียบปลั๊ก3ตา เสียบโทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เรามาอยู่กันที่ทางด้านแถวหน้านะคะสำหรับแถวหน้านะคะพวงมาลัยนะคะ จะเป็นไฟฟ้าแบบ 100%นะคะ เราสามารถปรับได้4ทิศทางนะคะ ก็จะมีที่ปรับอยู่ทางด้านนี้เรากดลงนะคะนี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ดึงเข้าถอยออกได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราใช้งานเสร็จแล้วเราดันขึ้นนั่นเองอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในตัวของการปรับไฟนะคะไฟเรียวนะคะขึ้น เราดันขึ้นนะคะเลี้ยวซ้ายดันลงเลี้ยวขวาตบเข้าหาตัวจะเป็นไฟสูงนั่นเอง ส่วนอันนี้จะเป็นที่ปัด น้ำฝนนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เรากดลง1ครั้งนะคะ ปัด1ทีนะคะ แล้วก็สามารถกดขึ้นได้นะคะ จะเป็น3ระดับนะคะยิ่งขึ้นสูงอะค่ะก็จะยิ่งเร็ว แล้วก็จะมีที่ปรับตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นความเร็วเพิ่มเติมในนั้นอีกทีหนึ่งค่ะนี่เลย สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นปุ่มนะคะ ดูฟังก์ชันนะคะ ที่ทางหน้าจอนี้นั่นเอง3ขีดคือปุ่มเมนูนะคะ เราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ โดยการเลื่อนที่ปุ่มโอเคนะคะนี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้ กดเข้าเมนูกดปุ่มโอเคลงไปค่ะ แล้วก็ย้อนกลับอันนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะมีนะคะ บอกอัตราการกินน้ำมันต่างๆนะคะ มีอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ สามารถดูตรงนี้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเลื่อนเพลงนะคะ แล้วก็ปุ่มวางสายค่ะสำหรับการรับสายนะคะ ก็จะรับสายผ่านมือถือนะคะ หรือว่าที่จอกลางตรงนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับปุ่มด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปรับสำหรับการขับขี่นั่นเองค่ะ เราสามารถรักษาระยะห่างจากคันหน้าได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นขีดตรงนี้นะคะ1ขีดนะคะ อยู่ที่ประมาณ1คันนะคะ จะมีให้เลือก4ขีดแต่ว่าแนะนำนะคะ เป็น 1-2 ขีดก็พอค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัว lane keeping ให้ด้วยนะคะ ตัว lane keeping อะค่ะ ตัวนี้ถ้ามันจับเส้นได้นะคะ ตัวของมันจะขึ้นตรงนี้ค่ะ เป็นข้างๆตัวรถนะคะ ถ้าจับเส้นได้แล้วจะขึ้นเป็นสีเขียว ก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะ ออกนอกเลนนะคะพวงมาลัยจะหักกลับให้ด้วยนะคะ นิดนึงค่ะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะคะสมมติว่าลูกค้าขับอยู่ 40 นะคะ ลูกค้ากดเปิดปุ๊บนี่ค่ะ เราสามารถเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะคะ เพื่อปรับความเร็วได้ด้วยค่ะนี่เลย อันนี้เป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะคะ มาในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอค่ะ นี่เลยมี Apple CarPlay Android Auto นะคะ เราใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องเสียบสายค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันนะคะ มีกล้องให้ดูค่ะ นี่เลยจะเป็นกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ถ้าเราถอยนะคะ ตัวนี้น้องพลอยเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะคะ เกียร์ R ปุ๊บนี่จะมีเส้นให้นะคะว่า สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ให้ด้วย เราสามารถซูมได้โดยการกดบวกนะคะ แล้วก็เราหมุนพวงมาลัยนะคะ จะมีเส้นนำสายตาให้เรานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะว่าถ้าเราถอยไปนะคะรถเราก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง แค่หมุนพวงมาลัยค่ะ ตัวเส้นก็ขึ้นให้เลย ตัวนี้นะคะนี่มี auto brake hold มาให้ด้วยนะคะ การใช้งานอันนี้เยอะแยะเลยค่ะ มีช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ มีไฟห้องโดยสารนะคะ นี่น้องพลอยเปิดให้ดูนะคะ ก็จะมี ambient light นะคะ ตามช่องต่างๆนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนี่ค่ะ ทางด้านล่างก็มีนะคะ ตัวนี้ เราสามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ ตัว ambient light ต้องบอกว่ากลางคืนนี่สวยมากๆเลยค่ะ มีตัวสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ก็คือว่าลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เอาไว้กับตัวรถนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะแอร์แบ็กทำงานหรือว่าการจ่ายของเหลวนะคะ ถูกตัดนะคะ ตัวนี้ก็จะโทรไปที่ 1669 ให้เราอัตโนมัตินั่นเองค่ะ นี่นะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะตัวรถนะคะสามารถเชื่อมต่อนะคะกับตัวแอปพลิเคชันนะคะ ที่ชื่อว่า Ford Pass นะคะ เราสามารถสตาร์ทรถนะคะ หรือว่าปลดล็อกรถล็อกรถนะคะ ผ่านทางมือถือได้หมดเลยค่ะ มีที่ปรับแอร์นะคะ เราสามารถปรับแอร์ตรงนี้ได้เลย มีที่ชาร์จนะคะ ตรงนี้วางโทรศัพท์นะคะ เป็น wireless charger เท่านั้นค่ะ แค่วางโทรศัพท์ก็ชาร์จให้แล้ว จะมีที่เสียบ Type A Type C มาให้นะคะ แล้วก็สำหรับเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนั่นเอง เบรกมือก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็จะมีปิดเสียงเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการลื่นไถลนั่นเองค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0838958402 นะคะ สามารถ add ไลน์ที่เบอร์นี้หรือว่าจะเป็น ID นะคะ ploy.ford นั่นเองค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องพลอยด้วยนะคะอ้อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่น้องพลอยลืมบอกไปนะคะว่าสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าคิวไม่เยอะนะคะ ได้รถไวค่ะคันนี้ลูกค้าเดือนเดียวก็ได้รับรถแล้ว ถ้าใครสนใจติดต่อมาเลยค่ะ
น้องพลอยจะพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยนะคะ มาส่งมอบรถนะคะ เจ้าเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ ชื่อว่าน้องออเรนจ์ค่ะ มาส่งมอบรถนะคะ ให้กับพี่ส้มและก็พี่ก้าวค่ะ อยากสอบถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจกับน้องพลอยแล้วก็รถด้วยค่ะคือทุกอย่างน้องพลอยเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> รถก็สวยประทับใจคืออยากได้มานานแล้วจ้ะ
แล้วในเรื่องของการบริการอันนี้รวดเร็วไหมคะ
รวดเร็วมากเลยค่ะ3 อาทิตย์
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ได้รับรถเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ของทางเรานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ก็
ใช่ค่ะ
รถคันนี้นะคะ ก็ขับออกไปนะคะ ให้รวยๆเฮงๆ ให้พาไปขนเงินขนทองนะคะขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องพลอยก็ให้รวยๆนะคะแล้วก็เฮงๆขายรถได้เยอะๆเลยค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ส้มมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารัก พี่ส้มและพี่ก้าวที่ไว้วางใจให้น้องพลอยดูแลในการออกรถครั้งนี้นะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางให้รถพาไปขนเงินขนทองค่ะ